ใช่ ก็จะเป็นปืนใหญ่ตรงนี้
น้องมุกเริ่มมาเสียว
พี่หมิวขาสั่นเก่งๆ
น้องมุกเริ่มมาเสียวว่าเสียวว่าเสียวเลยเลยเลยนะคะ
จ้า
ตรงนี้เขาบอกห้ามเข้าไปนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะเป็นส่วนของใช่
ไม่ใช่นางเรือครับ
เป็นพระนางเรือส่วนของหัวเรือ
ของหัวเรือนี่คือปืนใหญ่นะคะ
แล้วมีอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไป
ชั้นหนึ่งค่ะได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะ ใช่ไหมลูก ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไป เดี๋ยวเรานะคะก็จะเข้าขึ้นไปดูนะคะห้องบังคับเรือค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปห้องบังคับการนะคะด้านบน
คุณแม่เรา
แต่ก่อนที่เราขึ้นไปทางนี้มีอะไรเอ่ยลูก
ห้องอาหาร
เป็นห้องอาหารนะคะ
ห้องเรียนครับ
ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก อ๋อ เป็นห้องเรียนค่ะ โทษที อันนี้จะเป็นห้องเรียน
ก็มีรูปด้วย
เข้าไปดูด้านในได้เนาะ
อืม
ดูสิมีรูปด้วยอ่ะ
มีแอร์ด้วยนะเนี่ย
ดูสิ
นี่รูปสมัยยังประจำการอยู่
ปืนใหญ่ขนาดสองหนึ่งร้อยยี่สิบถึง สาม
ครับ
นี่
แม่ค่ะอันนั้นคือที่มันลอย
เท่าไหร่
เออสมัยที่เขาประจำการอยู่ครับ
นี่ จะเป็นลูก
เรือลำนี้แหละ
พระบาทสมเด็จพระปรเมศปรเมศ
ว่า
พระมหาอนันทมหิดล
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
พล นี่
เรือเรือลำนี้แหละครับใช่
ใช่เป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะคะ โอ้เยอะมาก เป็นรูปที่เก่าค่ะ ดูยากมากเลย
แม่ค่ะอันนี้เขาที่เขาลงน้ำไปแล้วค่ะ
สมัยที่เขาประจำการอยู่ลูก
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันต่อเลยค่ะ
เป็นห้อง
มีแอร์ด้วยสังเกตจากสวิตช์นะคะคือน้ำค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปด้านบนเลย
น้องหมู
ไปแล้ว
ตัว
อันนี้ชั้นไหนชั้นสาม
นี่นะคะก็ถึงห้องควบคุมแล้วแต่ว่ามีอีก อีกข้างหน้านะคะเขาปิดไว้ไม่ให้เข้าแต่
เดี๋ยวเราไปดูห้องควบคุม
นี่คือห้องอะไรห้องสื่อสาร
ก็คือห้องควบคุมจะอยู่ด้านในอะค่ะ แต่เขาไม่ให้เข้าแล้ว แต่เรา
แต่ว่าเรา
ใช่
ถ่ายให้เพื่อนๆดูได้นะ
นี่อันนี้เป็นห้องศึกษาเยอะมาก
เดี๋ยวคุณพ่อจะส่องเข้าไปให้ดูว่าด้านในมีอะไรบ้าง
ใช่
อุ้ยอันนี้เปิดอยู่นะคะ ดูสิ เนี่ยมันเปิด
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวไปเล่นน้ำหมิวไฟแดง ครับ
ด้านนี้ค่ะ เครื่องมือสื่อสาร
คุณแม่ขาอันนี้ยังใช้ได้อยู่เลยคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแตะนะหมิว
เยอะมาก
เนี่ย
อืมอืม นี่ครับบางส่วนยังใช้ได้อยู่เลยนะ ไปหมิว
ไม่ได้ยินเสียงพีอะไรด้วย
ด้านข้าง ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นเรือเล็ก ใช่ เวลาฉุกเฉินก็อาจจะใช้เป็นเรือตัวนี้สำรองลงไปนะ
แบบจะไปเอาของที่อีกฝั่งก็ได้
ไม่ใช่ครับเรือ
เหมือนไปช่วยอ่ะเวลาฉุกเฉินใช่
เรือฉุกเฉิน
ไม่มีถังอะไร
การเกิดขึ้นก็น่าจะ
อ๋อห้องบังคับการอยู่ข้างบนลืมไป
ตกมาครับกันข้างบน
ห้องบังคับการอยู่ข้างบนเอาขึ้นเลย เอาพาเพื่อนเพื่อนขึ้นไป
เราจะขึ้นไปดูห้องบังคับการด้านบนกัน
โอ้นี่ไงนี่
ใช่
อันนี้นะคะจะเป็นห้องบังคับเรือใช่ไหม
โอ้ใช่เป็นเหมือนห้องกัปตันเรือค่ะด้านล่างก็จะเป็นมองเห็นหมดเลย
นี่ นี่จะเป็น อันนี้เป็นสมองเรือใช่ไหม
ใช่ก็จะมีเก้าอี้ไว้
แล้วหรอ ก็รู้ไหม
นี่มันก็จะเห็นชัดมากเลยนะถ้านั่งที่เนี้ยลูก
พี่ ไหนพี่
มาไปพี่หมิวจะลองนั่ง ลองนั่งไหม
หนึ่งไหม
เรือลำนี้ก็ใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้จะเป็นเข็มทิศค่ะ พ่อลงมาดู
เพราะเราตัวเดียวมาก
นี่เป็นเข็มทิศนะ
แม่เลยแม่
สมัยก่อน
อ่ะ
โอ้แต่นี้มันแค่อะไรอ่ะคุณพ่อทำมันเป็น
ไม่หิน
พ่อก็ไม่ทราบเลยครับ
เดี๋ยวมาดู
พ่อดูน้องมุกเป็น
อืมผู้ควบคุม
อุ้ยน้อง แม่จ๋า
พ่อด้านนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่า
แม่ อยู่ข้างบนแม่
น่าจะให้ดูอ่ะเป็นเหมือนส่อง
อ่า
ใช่ไม่ใช่
แผนที่อะไรสักอย่าง
ไม่ลง
เรดาร์หรืออะไรสักอย่างไอ้ตรง
เออเสียว เสียวว่าเราขึ้นไปเสียว เลยเสียวเสียว คืออะไร
อันนั้นเป็นแท่นอะไรลูกแผนอะไร
แผนที่ค่ะ
ใช่
นี่ไง แม่ค่ะพาสองนี้หน่อย อันนี้แผนที่ในสมัยก่อนจริงๆเลยนะเนี่ย
นี่เพื่อนๆก็น่ามาเที่ยวมากเลยใช่ไหมที่นี่เนาะ
แม่คะคืออะไรอ่ะ
เหมือนกับว่าดูเป็นเรดาร์ลูกน่าจะเป็นเหมือนแบบดูใต้น้ำหรือเปล่าแม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะมีแผงควบคุมตรงนี้
ไปครับไป
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ
แม่ค่ะห้องมันยังไม่แดง
ไปครับ
มาด้านนี้เหรอด้านนี้ปะ
อืมอืมอืม
มาลูกมาด้านนี้ มิวด้านบนมีอีกชั้นหนึ่งเหรอลูก มิวคะ ด้านบนมีอีกชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปเร็ว
ลงแล้วครับ
ไป
งมกลัวตอนลง
ไปพี่หมิวเร็วลูก
มาตอนลงพี่เหมียวสอนลงพี่เหมียวขอลงก่อน ไอ้ไม่ขยับ
น้องโมกกรอบแล้วพ่อเขาจะลงยังไงเหรอลูก
เดี๋ยวพี่เหมียวขอลงแป๊บนึง ไม่ดูฝีมือการลงของหนูนะ
ดีดีดี
เสร็จยัง
ค่อยๆลงเลยลูก ค่อยลงเลยลูก ลงมา
ลงไม่ได้ ถ้าไหลลงมามุก
น่าสงสารน้องมุกมากเลยท่าลง
นี่นะคะคือเรือหลวงแม่กลองที่เราขึ้นไปสำรวจเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะน้องชา
ใช่ค่ะลำใหญ่มากเลยเพื่อนๆลองดู
คุณพ่อขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยนะ
ใช่ ลำใหญ่มากนะคะ สวยไหมลูก สวย สวยมากเลยด้านหน้าก็จะมีครุฑด้วยค่ะ สังเกตดูด้านหัวเรือนะคะ จะมีครุฑ
สวยมากมาก คุณเขาทำมาตั้งนานใช่ไหมคะคุณแม่หรือว่าเขา
ใช่ใช่เขาต้องมีอะค่ะ สวยมากเลย
ตรงนั้นมีน้ำด้วย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่
ป้าหาโจร
ค่ะ ก็ได้มาดูเรือหลวงแม่กลองกันแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถมากันได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน
ตัวลาไปก่อน
ถ้ายังไงอย่าลืม
ติดตามพี่หมิวน้องมุกได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เย็นสดชื่น
ได้ไหมอะ